สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคัดข่าวดีค่ะ
คัดข่าวดี
และในค่ำนี้นะคะค่ำวันอาทิตย์อยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันแนสที่คำพรอยู่กำเนิดค่ะ
และดิฉันเอศศิชารัตนถาวรค่ะน้องแนสคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเรื่องของสภาพสังคมในปัจจุบันด้วยภาระหน้าที่การงานหลายๆอย่างทำให้คู่รักหลายๆคู่เนี่ยแต่งงานกันช้าลงนะ
ค่ะ อ่าถูกต้องเลยค่ะพี่เอใช่ค่ะ
สังเกตไหมคะ และนอกเหนือจากจะแต่งงานกันช้าลงแล้วค่ะกว่าจะมีลูกอีกเนี่ยก็วางแผนแล้ววางแผนกันอีกต้องรอให้พร้อมสุดๆถึงจะมีลูกกันได้นะคะแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆเนี่ยโอ้โหมันยากซะแล้วสิ
อืม ใช่ค่ะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ
อย่างที่ โอ้ คาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะว่าจะมีปัญหานี้ตามมาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะครอบครัวหลายๆครอบครัวก็เลยมุ่งตรงไปถึงเทคโนโลยีด้านการรักษาผู้มีบุตรยากผู้เชี่ยวชาญบอกนะคะว่าเทคโนโลยีตัวนี้ค่ะนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของคนที่มีบุตรยากแล้วนะคะยังสามารถเป็นตัวช่วยในการที่จะวางแผนเมื่อเราให้เรามีลูกเมื่อพร้อมได้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะ ไปดูกันเลยค่ะแพทย์หญิงจริยาหล่อวัฒนสิริกุลนะคะซึ่งเป็นสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากบอกกับเราว่าอายุที่มากขึ้นมากขึ้นของทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีผลมากๆเลยทีเดียวนะคะต่อคุณภาพของอสุจิแล้วก็คุณภาพของรังไข่รวมไปถึงความสมบูรณ์ของไข่ของฝ่ายหญิงอีกด้วย
ค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะวิธีการที่นิยมใช้แล้วก็มีประสิทธิภาพเรียกว่าวิธี ไอ วี เอฟ ค่ะโดยจะให้ไข่แล้วก็อสุจินั้นปฏิสนธิกันในหลอดแก้วซึ่งจะคล้ายกับวิธีธรรมชาตินะคะใช้กับผู้หญิงที่มีภาวะท่อนำไข่อุดตันโดยจะกระตุ้นไข่แล้วเก็บไข่ออกมาค่ะ
และอีกวิธีการหนึ่งที่ได้รับความนิยมเหมือนเหมือนกันค่ะก็คือการทำอิกซี่อันนี้จะเป็นการเลือกอสุจิที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ฉีดเข้าไปในไข่นะคะเพื่อช่วยให้เกิดการปฏิสนธิส่วนใหญ่ใช้กับคู่สมรสที่มีปัญหาจากฝ่ายชายก็คือน้ำอสุจิน้อยมากๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ
น้อยๆเนี่ยยังไม่พร้อมจะมีลูกนะคะ สามารถทำการกระตุ้นไข่แล้วก็เก็บไข่ของตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ ไข่เนี่ยก็จะอยู่ในอายุที่ที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทำการเก็บเอาไว้ แล้วก็เมื่อไหร่ที่พร้อมเนี่ยก็ค่อยเอาไข่เนี่ยมาทำการช่วยปฏิสนธินะคะ แล้วก็ ย้ายกลับตัวอ่อนเข้าไปนะคะ โอกาสที่ ตัวอ่อนเนี่ยจะมีความผิดปกติทางโครโมโซมก็จะน้อย อสุจิก็แช่แข็งเอาไว้ได้นะคะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็แช่แข็งได้ เป็นระยะเวลาประมาณสิบปี หลังจากที่ละลายออกมาเนี่ยก็ยังสามารถปฏิสนธิได้ตามปกติ
ส่วนอีกประเด็นนะคะเรื่องความสมบูรณ์ของทารกเรื่องนี้นายแพทย์ณัฐรุตกุลภาวีสุวรรณสูตินรีแพทย์ด้านมีบุตรยากนั้นบอกกับเราค่ะว่าสามารถที่จะวางแผนสร้างความปลอดภัยได้ตั้งแต่เป็นไข่และอสุจิเลยนะคะโดยการตรวจโครโมโซมทั้ง ยี่สิบสาม คู่เพื่อให้เรามั่นใจค่ะว่าตัวอ่อนนั้นไม่มีความผิดปกติทางโครโมโซมก่อนที่จะนำไปฝังในตัวมดลูกค่ะ
เทคนิคนี้นะคะคุณหมอบอกว่าจะสามารถช่วยลดการเกิดทารกที่มีอาการดาวน์ซินโดรม รวมไปถึงความผิดปกติทางพันธุกรรมอย่างเช่นโรคโลหิตจาง ทาลัสซีเมีย โรคกล้ามเนื้อลีบได้อย่างเหมาะสมด้วยนะคะ รวมไปถึงการลดความเสี่ยงแท้งจากวิธีการเจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจหาอาการดาวน์ซินโดรมได้อีกด้วย เพราะว่าในปัจจุบันนะคะแค่เพียงแค่ตรวจเลือดของคุณแม่ก็สามารถตรวจหาความผิดปกติต่างๆนี้ได้แล้วค่ะ
การตรวจ คัดกรองโครโมโซมของตัวอ่อนก่อนที่จะการย้ายเนี่ยก็จะช่วยให้มีความสำเร็จสูงขึ้น ก็อาจจะสำเร็จได้ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มีเทคโนโลยีใหม่อีกอันนึงก็คือเป็นการตรวจเลือดแม่เพื่อดูเซลล์หรือโครโมโซมของลูกนะครับแต่ว่าการที่เราเจาะเลือดแม่เพื่อดูเซลล์ลูกเนี่ยทำเร็วสุดคือที่ สิบ สัปดาห์ เพราะเนี่ยถ้าเกิดมีความผิดปกติต้องยุติการตั้งครรภ์เนี่ยก็ จะลดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็เรื่องสภาวะจิตใจของมารดาได้นะ
ส่วนคุณหมออีกท่านหนึ่งนะคะนายแพทย์วิวัฒน์กว้างคณานุรักษ์ผู้อำนวยการแพทย์ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากนั้นกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าการแต่งงานช้าและพร้อมมีลูกช้าถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติไปแล้วนะคะที่รัฐบาลนั้นให้ความสำคัญ
ปัจจุบันทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องของหน้าที่การงาน การสร้างฐานะครอบครัว ซึ่งถ้าหากว่าประยุกต์ใช้เทคโนโลยีด้านการรักษาผู้มีบุตรยากมาเป็นตัวช่วยในการวางแผนครอบครัว ที่หลายๆครอบครัวรอความพร้อมในทุกๆด้านอยู่ ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มที่อาจจะเกิดปัญหาการมีบุตรยากได้นะคะ
ค่ะ
อายุเฉลี่ยอยู่ตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะแนส
อืม
พอเราแต่งงานนะครับอยู่ด้วยกันประมาณสัก อย่านานเลยครับสักหกเดือนเนี่ยไม่มีลูกก็ลองไปหาหมอสักนิดนึงนะครับลองดูซิว่าฝ่ายชายน้ำเชื้อเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมฝ่ายหญิงเนี่ยเจาะเลือดดูนะครับโดยเฉพาะตัวฮอร์โมน เอ เอ็ม เอช นะครับสูงหรือต่ำถ้าต่ำก็ต้องรีบแล้วนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงก็อาจจะต้องตรวจเช็คดูระบบสืบพันธุ์ในเรื่องของมดลูกว่ามีเนื้องอกไหมมีความพิการไหม
อืมนี่แหละค่ะ ก็เอาใจช่วยนะหลายๆครอบครัวที่อยากจะมีสมาชิกตัวน้อยๆมาเพิ่มเติม แต่บางคนบอกว่ามีลูกว่ายากแล้ว แต่กว่าจะเลี้ยงให้โตยากกว่าเนส
อืมใช่ค่ะแต่ว่าอันดับแรกหลายคนเองก็อยากที่จะมีลูกใช่ไหมคะซึ่งหลายครอบครัวที่มีลูกยากก็ใช้เทคโนโลยีที่เรานำมาให้ดูวันนี้ประสบความสำเร็จมีลูกกันไปแล้วนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของศิลปินดาราหลายครอบครัวเลยนะคะวันนี้คัดข่าวดีเราจึงไปลงพื้นที่นะคะไปสัมภาษณ์พี่ๆดารานักแสดงเหล่านั้นนะคะว่าเขาใช้วิธีอะไรประสบความสำเร็จให้มีลูกได้ปลอดภัยทั้งแม่และลูกค่ะ
อืม ค่ะ
เริ่มจากครอบครัวของดีเจดาด้านะคะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ประสบความสำเร็จจากการใช้เทคโนโลยีรักษาผู้มีบุตรยากค่ะโดยคุณดาด้านั้นบอกว่าตนเองใช้วิธี อิกซี่นะคะเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็ในระหว่างนั้นค่ะจะดูแลเรื่องของสุขภาพพยายามที่จะไม่เครียดไม่กังวลแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่แพทย์แนะนำนะคะและเมื่อมีลูกแล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวนั้นสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ
ไม่เครียดช่วงนั้นก็คือไม่กดดันก็คือยังบอกกับแฟนเลยบอกว่าติดก็ไม่เป็นไรติดก็ดี ไม่ติดก็ไม่เป็นไรเนาะอะไรเงี้ยแฟนก็ให้กำลังใจอะค่ะ แล้วพอมามาครั้งเนี้ยค่ะ พอได้ใส่ตัวอ่อนครั้งเดียวนะคะทำอิกซี่ครั้งเดียวก็ติดเลย ก็เลยรู้สึกว่า เป็นสิ่งเหมือนเขามีเป็นสิ่งวิเศษอะค่ะที่ที่มาเติมเต็มครอบครัวให้ให้ดีมากยิ่งขึ้น
เช่นเดียวกันกับครอบครัวของคุณแม่เมย์ เฟื่องอารมย์ค่ะเนสคะอันนี้เขาใช้เทคโนโลยีรักษาผู้มีบุตรยากเข้ามาช่วยวางแผนชีวิตครอบครัวเพราะว่าการเข้ามาปรึกษาแพทย์นั้นก็เลยทำให้คุณเมย์พบว่าตกอยู่ในภาวะผู้มีบุตรยาก
ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะก็เลยตัดสินใจใช้เทคโนโลยีที่เรียกกันว่า อิกซี่ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยทีเดียวค่ะ
เหมือนกับว่าพอแต่งงานเราก็เลยตรวจว่าเรามีวางแผนนะคะชีวิตครอบครัวว่าเรื่องของการมีบุตร แล้วพอเสร็จพอตรวจแล้วเนี่ยก็รู้ว่าเรามีบุตรยาก วิธีเดียวที่ทำได้คืออิกซี่เท่านั้นเองก็คือเด็กหลอดแก้ว ก็เลยเลือกที่จะทำวิธีนี้เลยอะค่ะ ก็ตอนที่รู้ว่าติดหมามันก็ตื่นเต้นเนาะดีใจมาก
หลายครอบครัวก็รู้สึกว่าการมีลูกเป็นการเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะพี่เอค่ะแต่ช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมามีเรื่องราวดีๆรออยู่อีกเพียบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ